เป็นข่าวใหญ่เป็นข่าวดังทุกสำนักร่วมใจตีแผ่เผยแพร่เรื่องราวชีวิตของไรอัลกาจบัณฑิตพร้อมโพสต์ พาดหัวตัวโตๆเลย จากลูกชายวินมอไซค์พี่น้องครับเออรวมไปถึงนะครับสิ่งที่น้องไรอันได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านสื่อโซเชียล ถึงคุณแม่อังคณาในค่ำคืนที่ผ่านมานั่นเองนะครับเป็นการเซอร์ไพรส์แม่อัง ตอนเที่ยงคืนโดยประมาณเนาะพี่น้องเนาะซึ่ง ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่อังคณานั่นเองพี่น้องครับเออซึ่งน้องไรอันเพิ่นได้บอกว่านะครับ ผมจะทำให้แม่มีความสุขมากกว่านี้และเน้นย้ำช่วงท้ายว่า อย่าเพ้อเจ้อเรื่องหลานพี่น้องเออซึ่งเนื้อหาใจความเป็นจังใดเดี๋ยวมาติดตามชมติดตามฟังในคลิปนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับเอากลับสวัสดีครับ เอฟ ซี ไอโดงเอื้อยสี เอฟ ซี เบาโดงเอื้อยสีทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ เอฟ ซี น้องไรอัน ที่เขามารับชมเขามาติดตามฟังในช่องของบ่าวโด่งด้วยดีเสมอมานะครับที่เขามาให้กำลังใจขอบพระคุณอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากพบอยากพ้อน้องไรอันนะครับขอประชาสัมพันธ์ไว้ณที่ตรงนี้นะครับ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น้องไรอันไปทำการแสดงที่บิ๊กซีบางพลีใครอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจน้องไรอันได้นะครับพี่น้องครับเลิกการเลิกงานแล้วนะครับอยากพบอยากเจออยากเห็นตัวเป็นๆบางคนบ่ได้เห็นบ่ได้เจอน้องไรอันไปพบได้ที่บิ๊กซี บางพลีนะครับพี่น้องครับเอามาเข้าเรื่องเข้าเล่าเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมาข้างต้นนะครับพี่น้องครับเรื่องแรกประเด็นแรกผมขออนุญาตนะครับอำนวยอวยพรอวยชัยนะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่อังคณาก่อนก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะคุณแม่น้องไรอันนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเทวดารักษานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนาอยู่เป็นลมโพลมไส้ของลูกๆอยู่ดูความสำเร็จของลูกๆลูกชายหัวแก้วหัวแหวนทั้งสองคนเนาะพี่น้องเนาะเออเพราะฉะนั้นแล้วจังใดก็แล้วแต่นะครับ ขอให้คุณแม่อังคณาและครอบครัวมีความสุขตลอดไปอายุยืนร้อยปีร้อยยี่สิบปีก็ว่าไปเนาะพี่น้องเออเพราะครอบครัวนี้นะครับจิตใจดีผมเชื่อนะครับเทวดารักษาคุ้มครองแน่นอนขอให้คุณแม่อังและครอบครัวนะครับมั่งมีสีสุขตลอดไปนะครับพี่น้องครับเออเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะครับยี่สิบหกมิถุนายน นะครับของคุณแม่อังนั่นเองพี่น้องครับซึ่งนะครับน้องไรอันได้เซอร์ไพรส์คุณแม่อัง ประมาณเที่ยงคืนโดยประมาณเนาะพี่น้องเนาะซึ่งผมได้เบิ่งจากข้อความที่น้องไรอันนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับเพิ่นได้โพสต์ซึ่งถึงคุณแม่อังไว้แบบนี้พี่น้องครับสุขสันต์วันเกิดคุณแม่อังคณาขอให้คุณแม่แข็งแรงอยู่กับลูกไปนานๆรอดูนั่นดูนี่ในชีวิตของหนูที่จะเกิดขึ้น ขอให้แม่มีความสุขตอนนี้แม่แฮปปี้กับชีวิตแต่หนูจะทำให้แม่สบายกว่านี้ มีเวลาให้แม่มากกว่านี้กอดแม่มากกว่าหนึ่งครั้งต่อวัน หอมแม่ในทุกๆโอกาสที่ใกล้ชิด แม่รอก่อนนะเพิ่นว่าพี่น้องครับอืมหนูจะตั้งใจอดทนให้ได้ครึ่งหนึ่งของแม่ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นแม่หนู แม่ผ่านอีหยังมาหลายผ่าตัดรถล้ม ตอนตั้งครรภ์กิ้งเป็นลูกขนุนก็ผ่านมาแล้ว โดนกรีดกระเป๋าตอนที่ได้เงินก้อน โดนเฮ็ดของใส่โหห้าสิบสองปีที่ผ่านมาแม่สุดยอดจริงๆ ผู้หญิงคนนี้ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้หนู แม่เคยบอกว่า เออ พอนึกย้อนไป แม่เนี่ย เป็นแม่ที่บ่ดีเลยเนอะเพิ่นว่าพี่น้องครับ อันนี้เป็นความความเว้าของคุณแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอืมซึ่งน้องไรอันได้มาถ่ายทอด และน้องไรอันเพิ่นก็มาต่อเนาะข้อความนี้เพิ่นว่า แม่เชื่อหนูเถอะทุกอย่างที่แม่ทำแม่สั่งแม่สอน ทำให้หนูเป็นหนูในวันนี้ บางคนเอาข่าวบ้าๆบอๆของหนูไปเล่าให้แม่ฟัง แม่บ่สนใจเพราะแม่รู้ในตัวหนูดีที่สุด แม่ให้หนูใช้ชีวิตเต็มที่เพิ่นว่าพี่น้องครับ หนูอยากจะบอกแม่ว่า อย่าเอาอิหยังมาใส่หัวให้มันมาก ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพี่น้องครับ อืมนี่คือคำพูดที่น้องไรอันได้ส่งต่อได้บอกคุณแม่อังคณาเป็นห่วงคุณแม่อังคณาเนาะพี่น้องเนาะว่าให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแค่นี้พอแล้วก็เลิกเพ้อเจ้อเรื่องหลานนะครับพี่น้องครับ รอไปอีกนานๆเลยเพิ่นว่าพี่น้องครับ รักแม่ที่สุดเลยนะครับ อีโมจิหัวใจสีแดงเนาะพี่น้องเนาะหวังว่าจะชอบของขวัญวันเกิดนะเพิ่นว่าพี่น้องครับเออพร้อมด้วยรูปภาพนี่แหละครับพี่น้องครับ ซึ่งคุณแม่อังเหมือนจะโดนปลุกขึ้นมาเซอร์ไพรส์นะครับ ภาพนี้เป็นภาพแห่งความอบอุ่นเป็นข้อความที่ ไม่ต้องเลิศหรูอะไรมากมาย แต่รู้นะครับว่าสิ่งที่น้องไรอันได้เขียนได้ถ่ายทอดออกมามันออกจากใจของน้องไรอันเพราะเด็กคนนี้นะครับพี่น้องครับ เขาบ่ได้มาปรุงมาแต่งมาปั้นคำเว้าให้มันสวยหรู คิดอะไรทำอะไรยังไงน้องไรอันถ่ายทอดออกมาเป็นแบบนั้นนะครับ นะครับ เท่าที่เราเห็นเท่าที่เราสัมผัสมาเนาะพี่น้องเนาะซึ่งผมได้ติดตามเบิ่งน้องไรอันมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้ นะครับหกเดือนพี่น้องครับเต็มๆเลยก็ว่าได้ นะครับ และได้รู้ซึ้งนะครับถึงครอบครัวนี้นะครับ ดังที่สื่อหลายสำนักนะครับ หลังจากที่น้องไรอันได้ไปออกรายการโต๊ะหนูแหม่มเนาะพี่น้องเนาะสื่อหลายสำนักเลยเมื่อวานนี้นะครับเออข่าวสดนะครับคมชัดลึกนะครับ นายเอนเตอร์เทน นะครับทีวีพูรวมไปถึงนะครับพี่น้องครับ ไทยซุปตานิวนะครับ อีกหลายช่องนะครับเออ ของ Workpoint เอ้ยเนาะพี่น้องที่เพิ่นไปตีข่าว นะครับเกี่ยวกับชีวิตของน้องไรอัน นะครับเกี่ยวกับครอบครัวน้องไรอันนะครับพี่น้องครับซึ่งทุกสำนักผมต้องบอกไว้แบบนี้นะครับพร้อมใจกันเลยพี่น้องครับพาดหัวตัวโตๆเฉกเช่นของคมชัดลึกนี่พี่น้องครับเพิ่นพาดหัวไว้แบบนี้ครับเออจากลูกชายมอไซค์วินไรอันกาจบัณฑิต เด็กขายน้ำส้มชีวิตพลิก สู่ลูกชายแห่งชาติเปิดตัวครอบครัว ดวงเปลี่ยนปลดหนี้ซื้อบ้านซื้อรถพี่น้องครับเออ ผู้ใดอยากรู้รายละเอียดพวกนี้พี่น้อง ผมแนะนำนะครับเข้าไปดูในช่องต่างๆที่ผมเคยเอ่ยชื่อมาและอีกหลายช่องนะครับเมื่อวานนี้ร่วมใจกันนะครับเผยแพร่ตีข่าวขึ้นพาดหัวแบบนี้พี่น้องครับ ถ้าผมเป็นพ่อเป็นแม่ของน้องไรอันเนาะพี่น้องเนาะ ตื้นตันใจสุดจะภูมิใจแค่เราเป็น เอฟ ซี ได้เห็นข่าวของน้องไรอันเฮาก็ดีใจตื้นตันใจดีใจนะครับ กับครอบครัวของน้องไรอันทั้งพ่อตายทั้งแม่อังนะครับเออ ที่นะครับได้ปลูกปั้นได้ปลูกฝังนะครับได้เลี้ยงดูลูกมาอย่างดีที่สุดนะครับ จนเหตุให้ลูกประสบความสำเร็จนะครับคุณพ่อและคุณแม่อบรมบ่มนิสัยมาอย่างดี ซึ่งเขาเห็นได้จากการกระทำหรือพฤติกรรมหรือสิ่งที่น้องไรอันได้ถ่ายทอดออกมานั่นเองนะครับ นี่แหละครับ อาชีพทุกอาชีพนะครับมีเกียรติเสมอนะครับ ผู้ใดสิไปรู้เนาะก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่มาสัมผัสกับน้องไรอันจริงๆนะครับผมนี่ครับ ผมบ่คิดบ่ฝันนะครับว่าคุณพ่อตายคุณแม่อังจะผ่านอะไรมามากขนาดนี้นะครับ บ่เคยคิดเลยว่า พ่อตายแม่อัง เคยขับวินมอไซค์มาก่อน เห็นเขาตอนประสบความสำเร็จอย่าอิจฉาเขาซึ่งผมจะพูดคำนี้อยู่ตลอด นะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ให้ย้อนกลับไปเบิ่งอดีตก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จเขาผ่านอะไรมาบ้างเขาเฮ็ดจังใดจังประสบความสำเร็จนะครับผู้ลางคนนะครับเห็นเขาประสบความสำเร็จอิจฉาเขาเห็นตัวแต่ง เห็นเขาแต่งตัวดีอิจฉาเขา เห็นเขาอยู่สุขสบายอิจฉาเขา ให้ย้อนกลับไปมองก่อนครับก่อนจะมาถึงวันนี้พ่อตายกับแม่อังผ่านอีหยังมาแน่และสิ่งที่น้องไรอันได้ตอบแทนได้กระทำในมือนี้ ยังไม่ถึงครึ่งของคุณแม่อังเลย อย่างที่น้องไรอันได้โพสต์ก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วเป็นกำลังใจให้น้องไรอันและครอบครัว อย่าลืมวันที่ สิบสอง สิบสาม กรกฎาคมมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของน้องไรอันนะครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับรอบสองบัตรยังเหลือที่นั่งยังว่างนะครับผู้ใดยังบ่ทันได้จับได้จองยังบ่ได้นะครับตัดสินใจ รีบตัดสินใจณตอนนี้นะครับพี่น้องครับ เออ สิบโมงเป็นต้นไปนะครับ ทักไปที่แฟนเพจของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ไปสอบถามไปสั่งจองได้นะครับพี่น้องครับ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่เพิ่นถ่าอยู่หรือนะครับพี่น้องครับ ทักแชทไปที่ข้อความเดียวนะครับ เพิ่นสิติดต่อกลับมาเองนะครับ เออ เพราะฉะนั้นแล้วฟ้าวไปเสพความสุขฟ้าวไปเบิงนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่คอนเสิร์ตเดี่ยวน้องไรอัลไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับพี่น้องครับผู้ใดว่างบ่ติดการติดงานหรือนะครับลังเลใจอยู่ไปเบิ่งความสำเร็จของน้องพี่น้องครับไปให้กำลังใจครอบครัวน้อง ผมเชื่อนะครับว่าวันนั้นจะได้เห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นนะครับพี่น้องครับ มีแต่เซอร์ไพรส์แน่นอนครับพี่น้องครับ เออ พร้อมด้วยความสุขที่เราจะได้รับในมื้อนั้นเต็มเปี่ยมแน่นอน เอ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ กิริยาวาจาที่ผมกล่าวไปแล้ว เห็นว่ามันบ่ถือบ่ควรบ่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับ ผมบ่มีเจตนาใดๆบ่ดีครับ อยากให้รู้อยากให้เห็น แต่สิ่งดีๆแบบนี้ตลอดไปครับ